คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะ กลับมาอยู่แอปเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่า xo นะครับนะคลิปนี้แอปมากับทุนสามร้อยครับ นะกับช่วงเวลาตัวนี้ก็เกือบๆจะ สี่โมงครึ่ง ละ ก็ ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ มา วันนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรพิเศษครับ ไล่แบบเหมือนเดิม แล้วก็เปิดเหมือนเดิมครับสิบห้า auto turbo สิบรอบครับป่ะ เออสำหรับ เมื่อคืนนะ ยังสะใจไม่หายนะครับนะ ก็นั่นแหละ เออไม่ต้องไม่ต้องแต่งรูปแล้วอะ <laughs> เออมาให้จังๆแล้วนะเออได้ลายๆเต็มอุ้ยเกือบ แม่ แอดไม่ค่อยมีนะครับนะอ่า mega win นะเอ้ยซูเปอร์นี่ super win เนาะเออนักรบอ่ะ ก็สีสวยครับนะ แล้วก็ อ่าคลิปเมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนะที่มาอ่ากัน เร็วมาไวไปไวนะครับนะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะ ได้ยาวกว่านั้นหน่อยเนาะ <laughs> หรือจะมาแบบโบ๊ะบะหายไปเลยอีกทีนึงก็ได้นะครับนะแอดชอบเออ นะฮะ หวังว่าจะยาวนะคลิปเนี้ย <laughs> เอออยู่กันสั้นๆมาหลายคลิปแล้วนะครับนะ เออห้านาทีบ้างหกนาทีบ้างนะ มา ก็ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น step เดิมนะครับนะไม่อ่าไม่ฟันสองไม้เหมือนเดิม มาโอเคสวยครับแจกอ่าโล่ ดอกนี้เนาะ มีต่อไหมจ๊ะเอาอุ้ยเกือบได้ต่อนะครับนะ ก็สำหรับ วันนี้มันเป็นทุนสามร้อยนะครับก็ แอดไม่แน่ใจว่ามันจะถึงไหนอะ ถ้ามันมามันก็ไปถึงเลยครับแต่ถ้ามันไม่มาก็นั่นแหละตามสภาพอะเนาะ อ่ะไปครับ ก็อยากจะแตกอีกเหมือนเดิมครับ ทุกอ่าทุกๆคลิปที่แอดทำนะครับคือ อยากแตกทุกคลิปแหละครับนะ อยู่ที่ว่ามันจะแตกไม่แตกแต่เต็มเครื่องไปแล้วครับโอ้โห สิบห้า สิบห้า เอานี่เอานะโลมาเจอกันมา ย้อนกลับลงช่องแรกเฉยนะ อ่ะ ก็ทำทุกคลิปนะครับ เล่นทุกครั้งอยากได้ทุกครั้งแหละนะ ไม่มีครั้งไหนไม่อยากได้หรอก เพียงแต่ว่าคือ คลิปไหนที่มันไม่ได้ คลิปไหนที่มันอ่า รอบไหนที่มันเล่นไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้นะครับ แอดไม่ได้แบบเฟ้นหาแต่แบบคลิปที่แบบเออคลิปแตกลงอย่างเดียวนะ เออถ้าใครตามแอดอยู่ก็จะรู้นะครับว่าโอ้โหคลิปเสียกระบาลครับ ไม่ใช่ไม่มีนะเออ แล้วก็ที่เห็นแตกบ่อยๆก็อย่าคิดว่าจับหยิบยับหยิบยกมาทำแล้วมันแตกเลยนะครับนะ เพราะทุกครั้งก่อนที่แอดจะเล่นอ่ะ แอดลองแหย่ดูก่อนนะเออก็ ทุกครั้งที่แหย่ก็มีความเสี่ยงครับ เสียบ้างได้บ้างนะแล้วแต่เออมันไม่ใช่ว่ามันได้อย่างเดียวเนาะอยากให้คิดตรงนี้เนาะแต่ตอนนี้ขยับไปที่สามสิบแล้วนะครับนะ เออซ้ำไปจ้า อืมไม่มาก็สี่ห้าขึ้นไปครับ อ่ะสำหรับเมื่อวานก็ไล่อยู่แค่สี่ห้านะครับนะ มาดอกเดียวแอดหนีเลยอ่ะ ต้องหนีครับ คนฉลาดต้องหนีครับ เออ <laughs> ไม่หนีเดี๋ยวรู้เรื่อง นะเออ มาลูกโล่ช่องแรกฟืบไม่มานะครับนะ ก็ยังอยู่ทุนอยู่เนาะ ก็ไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างมากแล้วก็ไม่ได้แบบดูดยับอะไรขนาดนั้นนะ สำหรับ วันนี้นะครับนะ พอได้ครับเรื่อยๆ โบนัส ถ้าโบนัสลงอีกนะสิงโตมาลูกมาหนึ่งสองไปเลย อุ้ยขาดช่องเดียว หากินขั้วมึงเอ้ย หากินมึงเอ้ย แหม่นึกว่านักรบมาแล้วสิงโตจะเอาบ้างนะเออ อ่ะ หกสิบสักทีหนึ่งครับ อือหือสองทีไปครับ อือหือ เกือบขิด เกือบขิดมีต่อไหมจ๊ะอืมไม่ถึงอีก อ่ะ ขอสิบห้าแล้วกันนะครับนะเป็นเทอร์โบแต่ว่ากดเองนะ ซ้ำไปจ้ะ มาดูว่าจะฟื้นไหม อ่ะ ขยับไม่ได้ก็ปิดโบครับ อือหือน่าจะขิดนะครับนะ น่าจะขิดครับคลิปนี้ <laughs> อ่ะ อู้จะมาไวไปไวอีกแล้วมั้งอุ้ยสิงโต ช่องแรกมาลูกสวยๆไป ไม่มาเสือกลงไปช่องสามเย็ดแค่ เกินไป ซ้ำไหมครับ โอ้พักนี้ไม่ค่อยเจอโบนัสเนาะ จะมาไม่มาจะมาไม่มานะ แต่ก็ไม่มานะ มาลูกมา แจกกันไปหนึ่งสองมา อืมมาจริงครับมา โอเค โล่มาหนึ่งสองไปเลย อ่ะยังไม่ได้ต่อนะครับนะ จะขิดไหมคิดว่าจะขิดไหม แต่แอดว่าไม่น่าจะรอดนะครับนะไม่น่าจะขึ้นแล้วล่ะ เออ น่าจะเป็นเพราะว่าเราขยับเป็ดอ่าดัน ดันพวดพลาดขึ้นด้วยนะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะจ๊ะเออก็นึกว่าจะได้คลิปยาวๆ อีกสักหนึ่งคลิปเนาะกลายเป็นคลิปสั้นอีกหนึ่งคลิปครับเออ อ่ะเอาไว้เจอกันตอนเย็นแล้วกันนะครับนะยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน นะเจอกันตอนเย็นครับ see you bye.